สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ คาร่าคีนมองต่างมุมมองกรณีแมนยูคว้าโรนัลโดกลับมาร่วมทีม เห็นต่าง จิมมี่ กาลาเกอร์กับรอยคีนมีความเห็นที่ขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหลังจากโรนัลโดไม่สามารถทำให้ปีศาจแดงมีลุ้นแชมป์ลีกได้ จิมมี่ กาลาเกอร์กับรอยคีนนะครับมีความคิดเห็นไม่ตรงกันถึงเรื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนหลังจากกาลาเกอร์มองว่ามันเป็นดีลที่ผิดพลาดของปีศาจแดงแต่รอยคีนก็คิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องในตอนนี้ หลังจากที่ฤดูกาลก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าอันดับที่ 2 ของลีกได้พวกเขาก็ตัดสินใจดึงโรนัลโด จาดอน ซันโชและราฟาเอล วารานมาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นหลายคนก็มองว่าการกลับมาของดาวเตะชาวโปรตุเกสจะช่วยให้ทีมมีลุ้นแชมป์ลีกได้มากขึ้นจนถึงณตอนนี้ก็กลับกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานย่ำแย่ที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับล่าสุดเจมี่ กาลาเกอร์กับรอยคีนซึ่งต่างก็เป็นนักวิเคราะห์ให้กับทางด้านสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของเกาะอังกฤษนั้นจัดรายการพิเศษร่วมกันโดยที่จิมมี่ กาลาเกอร์บอกว่า ฉันคิดว่านี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียวนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรที่จะต้องซื้อนักเตะอายุสัก27 ปีไม่ใช่คนที่อายุ37 ปีเข้าไปแล้วพวกเขาควรที่จะซื้อคนที่เข้ามาเข้าข่ายว่าใครคือโรนัลโดคนต่อไปต่างหากล่ะการกลับมาของโรนัลโดที่หลายคนควรตื่นเต้นกันอย่างมากนะมันเป็นการส่งผลเสียต่อสถานะของสโมสรเอาจริงๆแล้วทุกคนก็รู้ดีว่ามันจะไม่ใช่ดีลที่ดีนัก ฉันคิดอยู่เสมอว่ามันจะไม่ได้ทำให้พวกเขาเข้าใกล้กับการเป็นแชมป์มากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับรอยคีนกลับมองว่าฉันคิดว่ามันยังคุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะถ้ามองแบบภาพรวมนะนายอาจจะมองว่ามันไม่ใช่การเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมเพราะเขาอายุเยอะแล้วแต่ฉันยังคิดว่าเขาสามารถทำบางอย่างให้กับทีมได้และในมุมมองของฉันน่ะเขาก็ทำได้จริงๆแน่นอนว่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเขามันดูไม่ดีพอแต่ฉันก็ยังคิดว่าโรนัลโดอาจจะยังแสดงให้เห็นถึงทักษะความเป็นผู้นำได้ดีกว่าคนอื่นๆอีกฉันรู้ดีว่ามี1หรือ2ครั้งที่เขาแสดงท่าทีหงุดหงิดในตอนที่โดนรอบเขาจะไม่ได้ลงเล่นทุกนัดอยู่แล้วแต่เขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาที่ดีเขาก็ยังทำสิ่งดีๆได้อยู่นะ รังนิกปัดไม่รู้เรื่องการประกาศแต่งตั้งเทนฮากลั่นขอโฟกัสท็อปโฟร์ก่อนลุงลาบลังนิกนะฮะยอมรับว่าเขายังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าตนขอโฟกัสในการคว้าอันดับที่ 4 ในศึกพรีเมียร์ลีกเท่านั้นตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ทีมปีศาจแดงนะครับใกล้ที่จะได้นายใหญ่คนใหม่เต็มที่โดยมีรายงานว่าพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงกับเฮดโค้ชของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นอย่างไรก็ตามรังนิกได้ปฏิเสธที่จะพูดเรื่องนี้กับนักข่าวโดยเขายืนยันว่าตนให้ความสนใจกับเกมที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้มากกว่าระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลผมไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นปัญหาของสโมสรและบอร์ดบริหารตราบใดที่พวกเขาต้องมีบางอย่างที่อยากจะต้องประกาศออกไปผมแน่ใจว่ายังไงสโมสรก็ต้องการประกาศเรื่องนั้นอยู่ดีในเวลานี้เรื่องพวกนั้นไม่ได้ส่งผลต่อการเตรียมทีมของเราในเกมวันอังคารหรือในเกมวันเสาร์หน้าเราตระหนักดีว่ายังเหลืออีก6เกมที่จะต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดและอาจจะได้เห็นทีมอื่นทำแต้มหล่นบ้างมันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอและทีมที่สามารถคว้าอันดับที่4จะได้เป็นทีมที่มีความมุ่งมั่นมากที่สุดเท่านั้นรังนิกกล่าว แมนยูกินแห้วแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้คุยตัวแทนของฮาแลนด์ฉลุยประเคนค่าเหนื่อยเป็นสถิติพรีเมียร์ลีก ใกล้บรรลุเซ็นสัญญาแล้วเดลี่เมลนะครับสื่อของอังกฤษตีข่าวแมนเชสเตอร์ตกลงเงื่อนไขกับทีมทางเอเย่นของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ได้เรียบร้อยแล้วโดยที่เรือใบสีฟ้าจะให้ค่าเหนื่อยฮาแลนด์มากกว่า 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวซึ่งก็มากกว่าโรนัลโดนะฮะ แมนเชสเตอร์สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมตัวแทนของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กองหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกี่ยวกับดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ให้ย้ายไปอยู่กับเรือใบสีฟ้าหลังจบฤดูกาลนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามการรายงานของเดลิเมลสื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ ซิตี้ก็เป็นหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวฮาแลนด์ตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ตอนนี้กองหน้าตัวเป้าดูเป็นตำแหน่งเดียวของพวกเขาที่ยังมีตัวเลือกโดยรวมไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นักขณะที่ฮาแลนด์ก็ถือเป็นหนึ่งในดาวยิงชั้นนำของโลกในตอนนี้จากการที่เขาสามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำกระทั่งล่าสุดนะครับเดลิเมลก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางทีมงานเอเย่นของฮาแลนด์ได้แล้วโดยดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์จะได้ค่าเหนื่อยมหาศาลมากกว่าสัปดาห์ละ 500,000 ปอนด์ราว 22 ล้านบาทซึ่งจะทำให้เขาเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยเยอะที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกส่วนระยะเวลาของสัญญานั้นน่าจะอยู่ 5 ปี โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าหลังจากนี้แมนซิตี้น่าจะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 63 ล้านปอนด์ประมาณ 2,772 ล้านบาทให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อเป็นการฉีกสัญญาของฮาแลนด์โดยดีลทั้งหมดอาจจะเสร็จสิ้นอย่างเร็วที่สุดในสัปดาห์หน้าเลยนะครับ ก็กินแห้วนะฮะโอ้ยค่าเหนื่อยโคตรแพงเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์นั้นจะเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไหวไหมครับเพราะว่ากองหลังโหดทั้งนั้นเลยนะฮะต้องติดตาม แฟนแมนซิตี้โพสต์สั้นๆสุดซึ้งถึงโรนัลโดเพิ่งเสียลูกตัวน้อยไปเช่นกัน แฟนบอลแมนเชสเตอร์นะครับโพสต์ทวิตเตอร์สุดซึ้งถึงคริสเตียโนโรนัลโดเข้าใจหัวอกความเป็นพ่อเพราะเพิ่งสูญเสียลูกที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา หลังจากที่จอร์จิน่าโรดริเกซแฟนสาวของคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้คลอดลูกแฝดเทียมซึ่งเป็นแฝดต่างเพศชายและหญิงแล้วนะครับและปรากฏว่ามีเพียงแค่แฝดหญิงที่มีลมหายใจอยู่ส่วนแฝดชายที่เพิ่งลืมตาดูโลกไม่รอดชีวิต ล่าสุดนะครับสโมสรชั้นนำทั่วโลกก็ได้ออกมาแถลงการแสดงความเสียใจกับปีกทีมชาติโปรตุเกส และของแมนเชสเตอร์รายนี้เป็นอย่างมากซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยมีข้อความโพสต์ไว้ว่าทุกคนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อคริสเตียโนโรนัลโดและจอร์จีน่า อย่างไรก็ตามใต้โพสต์ดังกล่าวก็มีการเข้ามาตอบกลับของแฟนบอลเรือใบสีฟ้ารายหนึ่งที่ใช้ทวิตเตอร์ว่าแมตต์สตีเวนพร้อมก็เขียนข้อความสุดซึ้งถึงแข้งเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์5 สมัยพร้อมสูญเสียลูกสาวตัวน้อยไปเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา ผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคุณเป็นอย่างดี ขอส่งความรักและความเข้มแข็งไปให้กับคุณและครอบครัวในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ โดยทวิตดังกล่าวถูกกดหัวใจไปมากกว่า 8,300 ครั้งและรีทวิต 104 ครั้ง ซึ่งทั้งนี้ปัจจุบันโรนัลโดมีลูกอยู่แล้วถึง 4 คนก็คือคริสเตียโนโรนัลโดจูเนียร์ลูกชายคนโตที่ไม่เปิดเผยตัวตนของแม่ปัจจุบันเป็นแข้งทีมเยาวชนของปีศาจแดงฝาแฝดที่เกิดจากการอุ้มบุญอย่างเอวาเพศหญิงมาเตโอเพศชายและ อาลาน่ามาติน่าซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของโรนัลโดและจอร์จีน่าก่อนที่จะประกาศตั้งท้องอีกครั้งในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ขอแสดงความเสียใจกับเฮียโดด้วยนะครับ ก็ขอให้ ลูกเพศหญิงที่รอดมาได้ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นกำลังใจให้สวัสดีครับ